สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องผมอีกแล้ว วันนี้ผมก็อยู่กับในช่วงวิถีคนอีสานนะ วันนี้ผมก็จะพาไปกินเมนูส้มตำนะฮะ ที่ทำมาจากบ้านเราแล้วนะฮะ ไปดูกันเลย เนี่ยก็คือส้มตำของเรานี่ นี่ก็เป็นผักต่างๆ ครับ นี่มะเขือ นี่ แตงกวา หน่อไม้ต้ม แล้วก็มีผักกระถินด้วยฮะ นี่ก็คือข้าวเหนียว กินกันอร่อยอร่อย นี่แม่ผม
กิน กิน กิน
นี่ฮะ กินก่อน กินให้ดูนะฮะ ข้าวเหนียว โอ้ ก็กิน ก็มากินผักเลยพี่น้อง อร่อยจริงๆ พี่น้อง เดี๋ยวผมใช้กล้องหลังนะฮะ ทุกคนฮะ ถ้าหากผม ขออภัยทีฮะ ผมยังไม่ได้ทำ EP 2 ผมบอกว่าจะกินปลาจี่ตอนนั้นฮะ บอกว่าจะกินแบบสุกแล้วนะ สุกแล้วจะกิน พอดีนะ ผมลืมถ่ายนะครับ เพราะว่าผมกินก่อนเยอะ แต่ว่าผมก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็อย่าว่ากันเลยนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ลาไปเลยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ